สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องทุกคนครับผม ก็วันนี้ครับเหมือนเดิมนี่จะมารีวิวปืน G สามหก C นะครับ ก็สวยดี เดี๋ยวเราไปลองกันครับ ว่าจะเป็นจังได ไปหาห้องก่อน เอ๊นี่นะครับโอ้โหเปิดออโต้ฮะ ก็ได้อยู่นะ อืมมันได้แค่นี้อะไรฮะมันได้แค่ใกล้ๆไม่รู้ครับ ทะเลาะอะไรกันอยู่ครับห้องนี้โอ้โห ไม่เล่นออโต้อันนอสามเพชรแดงครับ สงสัยเป็นเซียนที่แบบว่ายิงเองว่างั้น กระจอกเกิน เฮ้ยจะมาหยามอะไรกันในนี้นะฮะเราก็จะไม่ยอมออกเราจะขอสู้ ไหนเช็คดิโอ้โหไอคนนี้ ยศ สาม วี คิว เดส ประมาณนี้นะฮะ นี่คนนี้อือหือปั๊มชัวร์เลยมึงอะ <laughs> ขอให้ไม่ได้เล่นใน พี ซี หรือว่าอ่าใช้อุปกรณ์ช่วยเล่นแล้วกันนะเออนะฮะ จะดูดิว่าจะยิงคมแค่ไหนวะเราลองลองสู้แล้วนะฮะคุณผู้ชมนี่จะกดไม่กดฮะ ยังไงยังไง เออ เอาละฮะ จะเกิดอะไรขึ้นกันในห้องนี้ครับเราก็จะมารีวิวปืนเราซะด้วยโอ้โห และเรายังไม่ได้เคยลองใช้ปืนนี้เลยนะ เจ้า G สามหก C เนี่ย เอาแล้วฝึกครับ เฮ้ยกดเลยน้อง เสียเวลาว่ะเฮ้ย พอเราลองพิมพ์ดูไหม ฮะ กดครับ เตะเตะเออเตะดิคนที่ไม่กดอ่ะโอ้อะไรวะไม่สู้ก็ออกไปเออ จะดวลหน่อยดิ รอพระสัง ทำเฮ้ยไม่ดีกว่า รอพระสังเหรอ นี่บาย ไงเรานี่ skill ปากเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วฮะ ไม่ต้องบอกก็รู้ <laughs> เออแต่ตอนนี้ผม ปรับภาพแบบว่าต่ำที่สุดเลยนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวภาพคงไม่สวยแน่นอนนะฮะอันนี้ตัวละครดีกว่าเนาะโอเคมาละ เราต้องสู้ให้ได้นะครับ ลุย เปิดมาเจอนะครับปั๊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 บโอ้โห ยิงเอง ลมล้วนๆ ปั๊บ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  แปะแปะเออมาดิมาดิยิงเองเหรอเราก็ยิงได้นะครับโอ้ยมาดิเกิดต่อหน้าต่อตา ปล่อยออโต้บ้างเป็นไง โอ้โห โอ้โหโดนแล้วฮะโดนสามเพชรเล่นนะเมื่อกี้ ยิงเร็วจังวะ เปิ๊บเปิ๊บ มาดิมาดิอือหือ เจอ พี เอส จี วัน ไปไหนพ่อหนุ่ม มาดิดวลดิดวลดิเออ auto รู้จักไหม auto อะ auto อะไอ้ยูซี่ตัวนี้ไง <laughs> เจอดิโอ้หลบก่อนนะฮะ โอ้โหเกิดต่อหน้าต่อตาโอ้ยดากูนอฟซะด้วย มันดังแปะแปะแปะว่ะคุณผู้ชมครับปืนเนี่ย แปะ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 ไงล่ะไงล่ะเข้าหัวไปด้วยแปะแปะ <laughs> ยิงเองเหรอมาดิยิงเองอ่ะยิงเองอ่ะประมาณนี้แหละ ผมคิดว่ามันลั่นช้านะแล้วก็เปลี่ยนแม็กช้าด้วยนะครับปืนเนี้ย มาดิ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 โอ้โหไม่ตายโอ้และไอคนนั้นมันไม่ไปยิงเข้าไปโอ้โหอะไรวะนี่มันลุมทำไมกูวะเนี่ย แปะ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 โอ้โหมันอึดจังวะ โอ้ อึดเกินคุณผู้ชมฮะ ไอ้ยูซี่อีกแล้วยูซี่อีกแล้วเหรอ เข้าหัวไปดิแปะแปะโอ้โหเอ มันยิงคมกันจริงว่ะคุณผู้ชมครับไอ้สามเพชรแดงนี่แม่งโอ้โห อุปกรณ์ช่วยเล่นป่าวะ เราต้องแก้แค้นฮะ ภาพจะกากๆหน่อยนะฮะเน้นเห็นตัวละครดีกว่าเนาะ ไม่ต้องเห็นอะไรที่มันสวยงามมาก แปะแปะแปะ เดินมาเจอสไนตลอดเลยวะ เม็ดเดียวร่วงนะครับคุณผู้ชมเฮ้ยใครทำอะไรตรงนี้ยังไงยังไงยังไง มันต้องเป็นที่ปืนแน่ๆกากแบบนี้นะฮะหรือว่าเราวะ มาดิ ดูมันยิงผมดิคุณผู้ชมครับโอ้โหมันไม่เล็งเลยอะ มันคมไปไหนวะเฮ้ยเฮ้ยคนนี้มันทำอะไรวะนะแปะแปะแปะ แปะแปะเออ เฮ้ยเจอแล้วแปะแปะโอ้โหได้แก้แค้นสักทีฮะคุณผู้ชมตัวแรกของวัน อือหือ มันลั่นช้าไปหน่อยนะผมว่านะครับปืนนี้ และไอ้สามเพชรแดงแม่งเล่นเก่งด้วยนะ ปัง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 โอ้โหไม่ตายไอ้ตัวเนี้ยอึดจังเลยวะ สองรอบแล้วนะมีคนเดินมาครับมาแล้ว ฟังเสียงเป็นที่หนึ่งมาดิ มาดิมาเก็บสองครับ อืม ลั่นช้าแต่ก็แรงนะ อืม ยูซี่อีกแล้วฮะยูซี่อีกแล้วโดนอีกแล้วครับ โอ้ยโอ้ยโอ้โหเม็ดเดียวเข้าหัวเป็นไงล่ะ นี่ครับซูมยิงแบบพระเอกอือหือ ไอ้สามเพชรแดงมันยิงดีจังวะโคตรไกลคุณผู้ชมฮะมันยิงโอ้โหอือหือโอ้โหแล้วเกิดแบบนี้ฮะ เกิดแบบนี้อย่าเกิดเลยดีกว่า แปะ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  <laughs> ไม่ได้กินแล้วครับจังหวะนี้โอ้ เอ้ยอะไรวะเนี่ยฮะไม่ไม่เข็ดนะเราเนี่ยมาดิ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 โอ้ยสไนหลอยฮะ โอ้ไอสามเพชรแดงยิงเอายิงเอาดูสิครับปืนอะไรวะโอ้เดี๋ยวว่างๆจะรีวิวดูอีกทีนึงดิ ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ปืนที่สามเพชรแดงใช้มันค่อนข้าง ลั่นนะลั่นใครลั่นในนี้อืมแตกไปดิ ซูมยิงหน่อยครับปั๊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 บเป็นไงล่ะฝีมือเป็นไงล่ะไม่ตาย <laughs> โอ้เลิกดีกว่าไหมเนี่ย เลิกดีกว่าไหมเนี่ยโอ้ยตายแล้ว อยู่ไหนเอ่ยเออต้องอย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออ สวยว่ะ อย่างน้อยเราก็ หลอยอะเออ เออเราติดอันดับสองไว้คุณผู้ชมครับโอ้ไม่ธรรมดาสวย อือหือเนี่ยเรายิงไม่ทันมันไหวคนเนี้ย โอ้ จะเก่งไปไหนวะเฮ้ยโอ้มันต้องเป็นที่ปืนเราแน่ๆเลยครับคุณผู้ชมโทษปืนซะงั้น <laughs> เฮ้ยทำไรเฮ้ยตัวฟรีว่ะโอ้ไม่ตายสักทีเข้าหัวไปทีนึงซูมยิงเข้าไปไปไปเออมันต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ แปะแปะแปะเออเอ็ดโคโลเซียต้องอย่างนี้ฮัลโหลมาแล้วครับคุณผู้ชมมือมาแล้ว ซูมเข้าไปหนึ่งทีปุ๊บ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 แปะแปะ โอ้โหปืน โดนสามเพชรลอยด้วย เสียงปืนดังแปะอือเกิดอย่างนี้อย่าเกิดเลยดีกว่าเกิดหน้ากระบอกปืนนะคุณผู้ชม โอ้แล้วจบเกมไปที่เรียบร้อยฮะ โอ้โห เฮ้ยแต่สามเพชรแดงเล่นเก่งจริงนะครับคุณผู้ชมไม่รู้ว่าจะเล่นใน พี ซี หรืออุปกรณ์ช่วยเล่นหรือเปล่านะ เนี่ยแต่ปั๊ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็ คิวเดสก็แค่นั้นเองเนาะแต่ก็เล่นเก่งดีนะ ก็เดี๋ยวอาจจะต่อสู้กับเขาอีกสักหนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับ อืม มีการทะเลาะอะไรเกิดขึ้นอยู่หรือเปล่า ไอ้ฟอร์ซ่ามาสามเพชร เคยเจอนะ สามเพชรนี่นะฮะคนนี้ ไปเจอในห้องเดี๋ยวก็เล่นดีได้คนนี้เออมันต้องมาเจอกันเดี๋ยวเราต้องไปบู๊แล้วแหละโอเคแล้วเจอกันนะครับผมสวัสดีครับ